เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเลย มึงเป็นใครเนี่ย
มึงอย่าเกินไปนะ
มึงเป็นใคร
มึงจำกูไม่ได้เหรอ
กูจำมึงไม่ได้
ตั้งแต่กูเล่นมากูยังไม่รู้เลยว่ากูเป็นใครอ่ะ
อ้าว
อ้าว
ชื่ออะไร แต่ฉากนี้เราฮะ
ชื่ออะไร
ทศพร
นั่นทศพรอีกแล้ว
เปลี่ยนไปอีกแล้ว ฉากนี้ขอเป็นพระเอกสักฉากวะ
นั่นแน่นั่นแน่
มึงเกินไปแล้ว
จะเป็นพระเอกแล้วมึงอ่ะ
คำพูดของมึงอะถ้ามึงไม่เกรงใจฝ่าบาทก็เกรงใจหัวงอกหัวดำบ้าง
มึงไปกูต้องกลัวมึงวะ
อย่าผลักเนี่ยอย่าผลักผลักอย่างนี้ขึ้นเลยมี
เฮ้ย
ทำไมทำไมมีเรื่องกูเหรอมึงเก๋าอย่างไหนวะ
กูไม่เก่าหรอกแต่พ่อกูใหญ่พอ
เฮ้ย
พ่อมึงใหญ่
นายกเห็นพ่อกูยังยกมือไหว้อะ
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้พ่อเป็นมาเฟียเหรอ
พ่อกูเป็นพระ
จะโธ่
ทำไมอะ ยกมือไหว้
ได้ใหญ่ยังไงวะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ดีไอก็จับพ่อกูไม่ได้หรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงพูดเรื่องอะไรเนี่ย
พ่อกูอุโมงค์พ่อกูอะ
เฮ้ย
กูไม่คุยกับมึงนะ
มึงขอโทษนะ
อะไรนะ
ขอโทษเสียขอโทษครับ
กูไม่ขอโทษ
ถอนคำพูด
ไม่ถอน
มึงจะถอนไม่ถอน
ไม่ถอน
ไม่ถอนจะเอาเลือดหัวมึงล้างตีนกู
เอ้า
เฮ้ย
เอามาจัดการ ได้เลยเพื่อน
อวดเก่งกับกูใช่ไหม
จัดการมันหน่อย
เข้ามา
ฆ่ามันน้องพี่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไปช่วย
พวกพระเอกมันเยอะนี่หว่า
ยอมไม่ได้เว้ย ถ้ายอมไม่ได้เข้ามา
ไปช่วยเขาสิ องค์หญิงไม่ช่วยเขา องค์หญิงโอ้โห
เฮ้ย
คุณทนสายทอง คำพูดของท่านทั้งสองคน มันดู และเหยียดหยามเราสริงยอ
องค์หญิงไม่ช่วยเขา
ท่านคิด ที่อยากจะสู้กับเราทั้งที่ท่านก็รู้อยู่ ว่าเราสริงยอนั้นไม่มีฝีมือ แต่ช่างเถอะ ลูกผู้ชายฆ่าได้แต่ยามไม่ได้
นั่นแน่
เราก็จะขอสู้กับท่าน
ฮะ
ทั้งๆที่เราไม่มีฝีมือก็ตาม
เข้ามา
ระวังตัวไประวังตัว
ตัวด้วย
เข้ามาเดี๋ยว
หนีไปไหนแล้ว
หนีพี่ค่ะ อ้าว
เว้ย